สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับ Veyradee อีกครั้ง วันนี้มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมที่เราอยู่ เรื่องของกรรม ความผิดพลาด และบทเรียนที่ได้รับจากอุบัติเหตุที่เกิดจากความใจร้อน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใจคือเหตุของภัยอย่างแท้จริงค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ตอนนั้นดิฉันทำงานเป็นพนักงานขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ชีวิตก็เรื่อยเปื่อย ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง ดิฉันได้รู้จักกับพี่สาวคนหนึ่ง ชื่อพี่ติ๋ม พี่ติ๋มเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดใกล้ๆห้าง แกเป็นคนอัธยาศัยดี คุยเก่ง และมีน้ำใจมาก พวกเราสนิทกันเร็วมาก เพราะพี่ติ๋มชอบแวะมาซื้อของในห้างที่ดิฉันทำงานอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งพี่ติ๋มมาชวนดิฉันไปเที่ยวทะเลที่บางแสน แกบอกว่าอยากจะไปพักผ่อนคลายเครียด เพราะช่วงนั้นขายของไม่ค่อยดี ดิฉันก็ตอบตกลงไปทันที เพราะอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหมือนกัน เราตกลงกันว่าจะไปกันวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ พอถึงวันเสาร์เราก็ออกเดินทางกันแต่เช้าตรู่ พี่ติ๋มเป็นคนขับรถ ระหว่างทางเราก็คุยกันสนุกสนาน หัวเราะกันตลอดทาง พี่ติ๋มเล่าเรื่องตลกๆให้ฟัง ทำให้ดิฉันลืมเรื่องเครียดๆไปได้หมด พอใกล้จะถึงบางแสน พี่ติ๋มก็เริ่มขับรถเร็วขึ้น แกบอกว่าอยากจะไปถึงที่พักเร็วๆ จะได้ไปเล่นน้ำทะเล ดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะคิดว่าแกคงจะชำนาญเส้นทางดีอยู่แล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เรากำลังขับรถอยู่บนถนนเลียบชายหาด จู่ๆ ก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับออกมาจากซอยข้างหน้าอย่างกระทันหัน พี่ติ๋งตกใจมาก รีบหักพวงมาลัยหลบ แต่ไม่ทัน รถของเราเสียหลัก พุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง ดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนในหนังเลยค่ะ ได้ยินเสียงดังโครมใหญ่ แล้วทุกอย่างก็มืดไปเลยค่ะ มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วค่ะ ตอนที่ดิฉันฟื้นขึ้นมา ดิฉันรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว พยายามจะขยับตัว แต่ก็ขยับไม่ได้ ดิฉันมองไปรอบๆ เห็นพี่ติ๋มนั่งอยู่ข้างเตียง สีหน้าแกดูเศร้ามาก ดิฉันถามพี่ติ๋มว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ติ๋มก็เล่าให้ฟังว่าเราประสบอุบัติเหตุรถชน ดิฉันถามถึงอาการของตัวเอง พี่ติ๋มบอกว่าดิฉันขาหัก แขนหัก แล้วก็มีแผลฟกช้ำตามตัวหลายแห่ง ส่วนพี่ติ๋มเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน แต่ไม่หนักเท่าดิฉัน ตอนนั้นดิฉันรู้สึกเสียใจมาก เสียใจที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เสียใจที่ทำให้พี่ติ๋มต้องเดือดร้อน และเสียใจที่ต้องนอนเจ็บอยู่บนเตียงแบบนี้ แต่สิ่งที่ดิฉันเสียใจมากที่สุดก็คือ ดิฉันรู้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะความประมาทและความใจร้อนของพี่ติ๋ม หลังจากออกจากโรงพยาบาล ดิฉันต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลานานหลายเดือน ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับดิฉัน ดิฉันต้องทนกับความเจ็บปวด ต้องทำกายภาพบำบัด ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็น และที่สำคัญที่สุด คือดิฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าชีวิตของดิฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ดิฉันได้มีโอกาสทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดิฉันได้คิดถึงสิ่งที่ดิฉันได้ทำลงไป และสิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ดิฉันตระหนักว่าความใจร้อนและความประมาทเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก มันสามารถทำลายชีวิตของเราและชีวิตของคนอื่นได้ ดิฉันยังได้เรียนรู้ว่ากรรมเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเสมอ ทุกสิ่งที่เราทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว มันจะส่งผลกลับมาหาเราในที่สุด อุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะเป็นผลกรรมที่ดิฉันและพี่ติ๋มเคยได้ทำร่วมกันมาในอดีตชาติก็ได้ ระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ดิฉันได้กลับไปคุยกับพี่ติ๋ม พี่ติ๋มขอโทษดิฉันสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แกบอกว่าแกเสียใจมากที่ทำให้ดิฉันต้องเจ็บปวด แกบอกว่าแกจะจดจำเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียน และจะไม่ประมาทอีกต่อไป ดิฉันให้อภัยพี่ติ๋ม เพราะดิฉันรู้ว่าแกไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และดิฉันเชื่อว่าแกได้สำนึกผิดแล้วจริงๆ เรื่องราวของดิฉันเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราทุกท่าน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีสติ และความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขับขี่ยานพาหนะ เราต้องไม่ใจร้อน ไม่ประมาท และต้องเคารพกฎจราจรอยู่เสมอ ดิฉันขอฝากข้อคิดทางธรรมะที่ดิฉันได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ไว้ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้นำไปพิจารณาด้วยนะคะ ข้อแรกคือเรื่องของกรรม กรรมคือการกระทำ ทุกสิ่งที่เราทำลงไปจะส่งผลกลับมาหาเราในที่สุด ดังนั้นเราควรทำแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว เพื่อให้ชีวิตของเรามีความสุขและสงบ ข้อ 2 คือเรื่องของสติ สติคือความระลึกได้ สติช่วยให้เราไม่ประมาท ไม่ใจร้อน และไม่ทำผิดพลาด ดังนั้นเราควรฝึกสติอยู่เสมอ เพื่อให้เรามีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อ 3 คือเรื่องของความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนั้นเราไม่ควรยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราควรมองโลกตามความเป็นจริง และพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ดิฉันหวังว่าเรื่องราวของดิฉันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความมีสติ ไม่ประมาท และทำแต่กรรมดี เพื่อให้ชีวิตมีความสุขและสงบค่ะ
ช่วงนี้ดิฉันอยากจะเชิญคุณสมศรีเพื่อนสนิทของดิฉัน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่ดิฉันเล่าไป คุณสมศรีคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เชิญมา วันนี้เล่าเรื่องได้น่าสนใจมากเลยค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจ แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะสี เรื่องนี้สอนอะไรดิฉันเยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของสติและความไม่ประมาท สีเองก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันค่ะ แต่โชคดีที่ไม่ร้ายแรงเท่าคุณ คือเมื่อก่อนสีเป็นคนขับรถเร็วมาก ชอบแซง ชอบปาด จนวันหนึ่งเกือบจะชนท้ายรถคันหน้า ดีที่เบรกทัน แต่ตอนนั้นก็ตกใจมาก ตั้งแต่นั้นมาสีก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมการขับรถเลยค่ะ ขับช้าลง มีสติมากขึ้น ไม่ประมาท ดีแล้วค่ะสี การมีสติสำคัญจริงๆนะคะ ถ้าวันนั้นพี่ติ๋มมีสติมากกว่านี้ อุบัติเหตุครั้งนั้นก็คงจะไม่เกิดขึ้น ใช่ค่ะ แล้วเรื่องกรรมที่คุณพูดถึง สีก็เห็นด้วยนะคะ คือทุกสิ่งที่เราทำมันมีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ถูกต้องเลยค่ะสี อย่างที่พระท่านสอนว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรอีกบ้างคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ดิฉันได้เรียนรู้ว่าชีวิตมันสั้นค่ะ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ ดังนั้นเราควรใช้ชีวิตทุกวันให้คุ้มค่า ทำในสิ่งที่เราอยากทำ และอยู่กับคนที่เรารัก ใช่เลยค่ะ ชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆ เราควรทำดีต่อกันไว้เยอะๆ แล้วคุณมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ ดิฉันอยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังทุกท่านว่า อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีสติอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมทำบุญทำทานนะคะ เพราะการทำบุญจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและมีความสุข ขอบคุณมากค่ะคุณศรีสำหรับข้อคิดดีๆ วันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปมากมายเลยนะคะ ขอบคุณคุณศรีเช่นกันค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้ สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ ดิฉันหวังว่าเรื่องราวที่เราได้เล่าไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีสติและทำแต่กรรมดีนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ